ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสามใบสามงวดติดกันขออวยพรให้เขาประสบแต่ความสุขโชคดีปีใหม่ พี่น้องครับ มาเดินออกกำลังกายครับ ก็มาเจอกับ อาหารลิงครับโอ้ไม่ใช่ครับ อาหารคนนี่แหละครับ เมื่อกี้เห็นคนวิ่งไปแล้วก็ รับประทานกล้วยนี้ไปด้วย พอเราเดินผ่านมาเราก็เห็นว่าโอ้ เป็นผู้ใจบุญครับกล้วยหอม กล้วยหอมทองเพชรบุรีนะครับโอ้ของดีนะครับจริงๆของส่งนอกนะครับเนี่ย ก็เขามาวางไว้เพื่อให้คนที่วิ่งนะครับผ่านไปผ่านมาได้หยิบผมหยิบไปแล้วครับแล้วก็กินไปแล้วครับ นึกขึ้นได้ว่าอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะ อนุโมทนาบุญให้กับผู้ที่เขามีใจบุญสุนทานนะครับ แล้วก็ได้ นำกล้วยมาวาง เป็นทานไว้ตรงนี้ ก็หยิบทานไปแล้วครับขอให้ผู้ที่ได้ มีเจตนาอันบริสุทธิ์นำกล้วยมาวางไว้นี่ ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสามใบสามงวดติดกันก็แล้วกัน ขออวยพรให้เขาประสบแต่ความสุขโชคดีปีใหม่ มีความสุขความเจริญ ขอบคุณมากมายครับ เนี่ยครับมีน้องๆ พลังหนุ่มนะครับวิ่งกันอยู่ จริงๆเป็นทางจักรยานนะครับแต่ว่าก็ จักรยานก็เริ่มเสื่อม ความนิยมลงไปเพราะนั้นก็ เป็น ทางวิ่งครับ ของน้องๆแล้วก็ผู้นิยมการออกกำลังกาย เราก็นานๆมาทีครับเออมาที มาพบเห็น การทำบุญแบบไทยๆครับ น้ำจิตน้ำใจที่งดงามที่ ยากจะเห็นได้ ขอโอกาสรีวิวเส้นทางเลยแล้วกัน เป็นทางวิ่ง เลียบทางเข้าค่ายครับค่ายธนรัชต์ปราณบุรี ซึ่งระยะทางช่วงนี้ก็ประมาณ สี่กิโลนะครับจนถึงนู่นใจกลางของค่ายแต่ว่า ส่วนที่ทำเป็น ลู่จักรยานเนี่ย ที่เลียบถนนนี่ถนนหลักเนี่ยประมาณสองกิโลนะครับ แต่ว่าทางจักรยานจริงๆแล้ว น่าจะเกินยี่สิบกิโลเมตรนะครับเพราะว่าเข้าไปถึงสุด สุดทางในค่ายเลย แล้วก็เป็นทาง วกๆวนๆนะครับ เคยเข้าไปทีนึงนะครับแต่มีคนแนะนำว่า อย่าเลย นะครับเพราะว่า พอ ความนิยม เรื่องจักรยานลดลดลงแล้วก็คนเข้าไปปั่นน้อยนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ ธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตต่างคนต่างอยู่ครับ อย่างนก นี่ก็เยอะ นกเยอะ แต่สิ่งที่เยอะแล้วก็น่ากลัวคืองูครับบอกว่ามีทั้ง งูเห่าจงอางแล้วก็งูเหลือมครับ ก็ มีคนแนะนำว่าทางที่ดีจะเข้าไปนะครับ วันก่อนเข้าไปนิดนึงนะครับเข้าไปมันก็ เริ่มที่จะรกนะครับมีใบไม้มีเศษไม้ขวางทางอยู่ ก็เลยไม่ได้เข้าไปลึกแล้วก็มืดด้วยนะครับ วันนี้ก็รีวิวให้ดูครับเล็กน้อย ขออนุญาตทานกล้วยไปด้วย กล้วยหอมทองครับ อร่อยมากครับ ในค่ายนี้นกเยอะมากครับ ทั้งเป็นนก <coughs> ที่เราคุ้นเคยแล้วก็นกที่หายากนะครับ นกหายากในที่นี้ก็ขออนุญาต เล่าถึงนก อะไรนะนกต้อยตีวิต ต้อยตีวิตหรือกระแตแต้แวดครับเยอะมากครับ เเขาจะอาศัยอยู่เนี่ยครับข้างคูน้ำ เป็นแนวระวังป้องกันของเขานะครับคือเขาระวังภัยข้างเดียว ข้างที่เป็นพื้นที่ทางบก แล้วก็ศัตรูเขาน่าจะเหลืออยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือหมากับแมวนะครับ ส่วนใหญ่เป็นหมานะครับ เพราะว่าถ้าหมาอยู่เป็นหมาที่ก็เป็นหมาจรจัดเนี่ยครับหมา ที่ ออกลูกออกหลานซึ่งตอนนี้ ก็ได้ข่าวว่ามีสมาคม มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามารับผิดชอบโดยการ จัดหาวัคซีนแล้วก็ทำหมันนะครับ ให้กับสุนัขเหล่านี้ก็ น่าจะเป็น ยุคสุดท้ายของสุนัขจรจัดในบริเวณนี้แล้วครับ ก็นั่นนะครับศัตรูสำคัญพอนกเขายึดหัวหาดอย่างเงี้ยครับ เขาก็ระวังภัยด้านเดียวนะครับด้านน้ำก็ไม่ต้องห่วง ไม่มีจระเข้ไม่มีสัตว์น้ำมาลุกรานอยู่แล้ว เขาก็ ระวังภัยง่าย นี่ก็คือ นกชนิดหนึ่งครับนกต้อยตีวิตนอกนั้นก็เป็นนก หัวขวานนะครับซึ่ง ที่ว่าหาดูยากนี่ผมก็คงจะเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ผมเคยอยู่นะครับ หาดูยากพอสมควร ก็คงจะ รีวิวถนนหนทางแล้วก็ นักกีฬาผู้รักในการออกกำลังกายให้ดู แต่พอสมควรแค่นี้นะครับพูดถึงนกนี่มีหลายอย่างนะครับ ถ้ามีโอกาสจะได้ นำภาพแล้วก็ ทำ เป็นคลิป เผยแพร่แบ่งกันดูอีกครั้ง นะครับ โอเคครับ เรามาถึงสุด ทางแล้วเนี่ยครับ สุดทางที่ว่านี้ก็คือสุดทางที่มีไฟส่องสว่างแล้วก็ เป็นทางที่เลียบถนนใหญ่ครับถนนใหญ่อยู่ด้านนู้น จากนั้นก็จะเป็นทางเข้าป่าไปนี่แหละครับที่ว่า เออ เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อย น่าเข้าไปนะครับ จริงๆก็มีไฟนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีตลอดทางหรือเปล่าแต่เท่าที่เห็นนี่ก็คือหลอดนี้แหละครับหลอดสุดท้าย แต่ว่าด้านที่ติดถนนด้านนี้นี่มี ไฟอยู่ตลอดนะครับมีไฟตลอดราวๆสองกิโลเมตรครับ เอาละครับพี่น้องครับ เห็น กล้วยที่มีผู้ใจบุญนำมาบริจาคให้กับนักวิ่งออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกอยากจะขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตถือโอกาสรีวิว เส้นทางนะครับเส้นทางสำหรับการออกกำลังกาย ในค่ายธนรัชต์นะครับให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ